สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแจ่วบองเด้อ มื้อนี้ตำแจ่วบองสูตรแบบบ้านเฮา ประเทศลาวเฮาเฮ็ดกิน นี่แหละคือพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ เฮาก็จื่อได้จื่อไว้เนาะ นี่ก็คืออาหารที่พ่อแม่เพิ่นเคยพาเฮ็ดพาทำเนาะ เพิ่นสอนเอาไว้ เฮาก็จำไว้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เฮามักกิน แล้วก็อันนั้นแหน่ รสชาติเฮาก็อาจสิบ่คือกันดอก ในความคิดฮอดก็อยากกินฝีมือเพิ่นหั้นแหละ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นหั้นนะ เฮาก็ได้มา กลับมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยพี้ เฮาก็จำเป็นต้องเฮ็ดกินเอง สิแซ่บหรือแนวใดก็ มันก็แซ่บอยู่หั้น เจ้าของเฮ็ดเนาะ <laughs> บ่ย้องเจ้าของจักหน่อยหนึ่งหั้นแหละ แต่ว่าสิมีแต่อาศัยเพิ่น สมมุติเฮาบ่ได้อยู่นำเพิ่น คือข้อยมาอยู่ประเทศไทยตอนนี้ข้อยก็บ่ได้กินหั้นนะ อันนี้คือเฮาเฮ็ดเป็นแล้ว เพิ่นสอนวิชาแล้วให้ ข้อยก็มักเฮ็ดมักกินแหน่ ข้อยก็เลยจำไว้เนาะ บ่เคยลืมบุญคุณเพิ่นว่าซั่นซะ บ่มีไผอยู่นำกันไปตลอด ทุกมื้อ มื้อใดมื้อหนึ่งก็ต้องจากกันไป แยกย้ายกันไป อ้ายน้อง พ่อแม่ เพราะว่าต่างคนก็ต่างสิมีครอบครัวหั้นนะ เฮาสิไปอยู่กลุ่มก้อนกันคือเก่ามันบ่ได้ ทุกคนต้องแยกย้ายกัน การทำมาหากินก็แล้วแต่ความสะดวกสบายใจว่าอยู่หม่องใดน่ะมีความสุข อยู่หม่องใดน่ะมันหาเงินได้เงินมี หรือว่าความสุขของแต่ละคนนั่นน่ะ มันอาจสิบ่คือกันเนาะ ก็ต้องอยู่ไปกินไปหากินสืบมื้อ บางคนก็หาได้หามีโชคดีก็ร่ำรวยไป โชคบ่ดีก็สิท้าวหากันช่วยเหลือกันหั้นแหละ อ้ายน้องมันถิ่มกันบ่ได้ คือเพิ่นว่า มันได้เกิดมาร่วมกันแล้ว ดีชั่วก็ต้องเบิ่งกันไปหั้นแหละ ช่วยเหลือกันเท่าที่ช่วยได้ เริ่มต้นก็ต้องเอาตัวเองให้รอด ให้แข็งแรง อยู่ดีมีแฮงให้ดีที่สุด จั่งสิช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเนาะ ผู้อื่นสิเบิ่งเฮาจั่งใดแนวใดก็อย่า เฮาต้องหาเงินหาคำเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน การทำบุญคือกัน สมมุติว่าเฮาบ่มี เฮาสิไปทำบุญมันก็ยากแหน่ เฮาก็ต้องเอาแบบบ่ถึงขั้นเหลือกินเหลือใช้ มีแบบเอาพออยู่พอกินก่อน เอาตัวเองกุ้มก่อนหั้นนะ เฮาก็จั่งไปทำบุญได้เนาะ ข้อยกินผัก มักอันนี้ ของมักที่สุดแหละ หมากถั่ว ผักอิหยังนี่ เป็นอาหารที่มักที่สุดเนาะ เพราะว่ากินแล้วมันเฮ็ดให้เฮาขับถ่ายดี สุขภาพดี ຕອນນີ້ກໍຄິດຮອດບ້ານແຮງແຫຼະ ຄິດຮອດບ້ານຫຼາຍ ແຕ່ວ່າກໍພະຍາຍາມອົດທົນເພື່ອອະນາຄົດຂ້າງໜ້າ. ຄິດວ່າຖ້າຢູ່ດີມີແຮງ ຖ້າຍັງຢູ່ຄົນດຽວຈັ່ງຊີ້ ກະຊິຫາຄົນດຽວຈັ່ງຊີ້ ກະອີກປະມານ 2 ປີເນາະ ຊິໄດ້ກັບໄປຢູ່ບ້ານ. ຊິວ່າຫາເງິນກະຢາກໄດ້ດິນດອນຕອນຫຍ້າຈັກຕອນໜຶ່ງ ມີເຮືອນນ້ອຍໆຫຼັງໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ຄົນໜຶ່ງຄົນດຽວເຮົາ. ຄັນວ່າມີຜູ້ມາຢູ່ນຳກະໂຊກດີໄປເນາະ ບໍ່ມີໃຜກະຢູ່ຄົນດຽວໄປ. ມີອີ່ຫຍັງເປັນຂອງຕົວເອງກໍຄືຊິດີຫັ້ນແຫຼະ ໃນຄວາມຄິດໃນອະນາຄົດເຮົາຫັ້ນນະ. ເຮົາບໍ່ຮູ້ດອກວ່າບັ້ນທ້າຍເຮົາຊິມີເນື້ອຄູ່ ມີລູກມີເມຍຄືເຂົາບໍ່ ຫຼືເຮົາຊິໄດ້ຢູ່ຄົນດຽວຈັ່ງຊີ້ຕະຫຼອດໄປບໍ່ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້. ແຕ່ວ່າທຸກຄົນກໍຕ້ອງເອົາຕົວເອງໃຫ້ລອດ ເຮັດໃຫ້ມີຢູ່ມີກິນ ບໍ່ໃຫ້ອຶດຢູ່ອຶດກິນເນາະ. ພະຍາຍາມເອົາຕົວນີ້ເປັນໜຶ່ງເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງເພິ່ງຄົນອື່ນ ບໍ່ຕ້ອງອາໄສໃຜ ອາໄສກໍແບບເປັນບາງຄັ້ງບາງຄາວບາງຢ່າງ ຫຼືວ່າເອົາແບບຈ້າງໄປເລີຍກໍໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ ກໍຊິດີກວ່າການອາໄສກັນ. ຖ້າອາໄສກັນຫຼາຍມັນກໍຊິຍາກອີກແບບໜຶ່ງຫັ້ນນະ. ກໍຄືແບບ ຄືເຮົາຊິຂາດເຂົາບໍ່ໄດ້ ແບບນັ້ນບໍ່ເອົາເນາະ. ຄືແບບບໍ່ມີເຂົາເຮົາກໍຢູ່ໄດ້ຈັ່ງຊີ້ນະ ບໍ່ຕ້ອງຈຳເປັນຕ້ອງມີໃຜດອກ ຂໍແຕ່ຢ່າງດຽວ ຂໍໃຫ້ເຮົາມີເງິນພໍ. ເອົາ ຕາມນັ້ນແຫຼະ ຝາກໄວ້ສັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໝົກ ອັນນີ້ເຮັດແຈ່ວບອງ. ເລີ່ມຕົ້ນເຮົາກໍຕ້ອງໝົກນີ້ກ່ອນ ໝົກຜັກບົ່ວ ໃຫ້ມັນຫອມໆ. ໝົກໃຫ້ມັນໄດ້ເອົາກິ່ນ ແລ້ວກໍຄວາມຫອມຄວາມຫວານມັນຊິອອກມາ. ຖ້າບໍ່ໝົກມັນຊິບໍ່ຫອມ ໝົກແບບມັນຊິຫອມໆເລີຍເດ້ ໄດ້ກິ່ນໄດ້ຫຍັງ ລົດຊາດກິ່ນມັນຊິອອກມາຫອມໆເລີຍ ຫອມໆຫວານໆ. ວ່າຊິເມືອ ກຳລັງວ່າຊິເມືອ ມາທາເບິ່ງຂ່າບໍ່ສຸກ ໝົກໃໝ່ຍັງຂີງ ບາດນີ້ສຸກແລ້ວຂ່າ ຂ່າກະທຽມສຸກແລ້ວ ຍັງເຫຼືອຂີງ ບາດນີ້ຂີງບໍ່ທັນສຸກ ອັນນີ້ຖ້າຂີງຢູ່ໃນໄຟ. ຖ້າບໍ່ໝົກມັນຊິບໍ່ຫອມ ໝົກແບບມັນຊິຫອມໆເລີຍເດ້ ໄດ້ກິ່ນໄດ້ຫຍັງ ລົດຊາດກິ່ນມັນຊິອອກມາຫອມໆເລີຍ.